เอา มาดูครับ เจ้า DC 70 ที่ว่าควันขาวแล้วมันสะดุดวูบวูบอ่ะ เนี่ย ที่ว่าควันขาวสะดุดแล้วก็วูบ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  แล้วก็ดับไปเองบ้างบางที เนี่ย ทำหมดแล้วหัวฉีด เช็คทุกหัว แล้วก็ปั๊มโซล่า ให้ช่างถอดไปเช็คแล้ว เทอร์โบก็ไม่มีปัญหา เนี่ย แล้วก็ เนี่ยปั๊มติ๊กก็เปลี่ยนแล้วเห็นไหมกองสายน้ำมันทุกอย่างไล่หมดถังน้ำมันล้างไล่ไม่จบเป็นเหมือนเดิมอาการเดิมแล้วก็หนักกว่าเดิมด้วยครับแบบ ควันเยอะกว่าเดิมด้วย ทีนี้ก็เลย เนี่ยครับ สุดท้ายแล้ว น่าจะที่เครื่องนะครับ ตอนนี้กำลังยกเครื่องลงนะครับ ช่างตอนเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลนะในคลิปหน้าว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย สาเหตุแค่สายพานอันเดียวนะ